หมายเลข เก้าสิบเก้า ผู้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน ได้ความสำเร็จอย่างน่ามหัศจรรย์ ได้พลังจากความเร้นลับในจักรวาลให้การช่วยเหลือ มีพรสวรรค์ทางอำนาจจิตอย่างรู้ล่วงหน้า ฝันแม่นสมใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน แสวงหาความก้าวหน้าเสมอ มีความทะเยอทะยาน มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยได้เร็ว จะมีวาสนาบารมีเพิ่มพูน ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา มิให้ต้องเดือดร้อนมากนัก สนใจเรื่องศาสตร์และศรัทธา จะมีโชคแบบฟลุกฟลุกฟลุกอยู่เสมอ มีลางสังหรณ์ดีเยี่ยมเป็นเลขที่ดีมาก